ครับ วันนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสนะครับมา Camping แถว ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ แถวจังหวัด นครปฐมนะครับ วันนี้ก็เป็น วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ ลาน Camping ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้าน ชื่อนะครับ เพลนธีแค้มป์นะครับอยู่จังหวัดนครปฐมอำเภอเมืองนะครับขับรถ ออกจากกรุงเทพก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ลาน Camping ตรงนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่ ชอบตกปลานะครับเพราะเขาจะมี คลองหรือบึงให้สำหรับตกปลานะครับ ระยะทางที่ขับรถมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับคนที่เข้ามานั่งตกปลากันค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
อีกสองร้อยเมตรนะครับก็จะถึงจุดหมายนะครับจุดที่เราจะมา Camping กันนะครับ น่าจะเป็นข้างหน้าเราเนี่ยนะครับ
คุณมาถึงแล้ว
โอเคมาถึงแล้วนะฮะชื่อ ตรงนี้นะครับ แคลนทีนะครับ Camping Farm นะครับ Cafe and Restaurant นะครับเป็น สถานที่ Camping นะครับเป็นฟาร์มนะครับแล้วก็ มีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะมีจุด สำหรับเช็คอินตรงไหนนะครับ อ๋อโน่นนะฮะสมาชิกของเรานะครับผมนึกว่าจะมา มีผมคนเดียวนะครับเพราะหน้านี้มันก็น่าจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเช็คอินตรงไหนนะครับ แล้วเราก็จะหาจุดสำหรับ ตั้งเต็นท์ของเรา
นะครับ
ครับก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นครปฐมนะครับ เป็นจุด สำหรับ Camping นะครับ ชื่อสถานที่ที่เรามาวันนี้นะครับก็คือ อ่านี่เลยนะครับ Camping Farm Cafe and Restaurant นะครับ ชื่อก็คือ ภาษาอังกฤษก็น่าจะ Plenty นะครับ เป็นจุดสำหรับ Camping นะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยร้านอาหารด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าทางเข้านะครับ เอ่อที่นี่นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ เอ่อ ไม่อยากไปไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ ซึ่งระยะทางนะครับขับรถมาจากกรุงเทพก็ น่าจะผมขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาทีนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็น คาเฟ่นะครับจุดสำหรับสั่งอาหารหรือว่าเป็น พวกกาแฟนะครับ ที่นี่เขามีบริการ เอ่อ บ่อตกปลาด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบตกปลาก็จะเหมาะมากๆครับสำหรับที่นี่นะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ น่าจะเป็นพื้นที่สำหรับ บริการจัดงานเลี้ยงนะครับ ใครที่จะจัดงานเลี้ยงต่างๆนะครับงานแต่งงานอะไรก็สามารถ ลองดูได้นะครับบรรยากาศถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คาเฟ่นะครับเป็นสั่งกาแฟสั่งอาหารนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ จุดนะครับสำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับที่นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับเรามาดูห้องน้ำกัน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ น่าจะมีประมาณสามห้องนะครับ ห้องน้ำสามห้อง แล้วก็เป็น จุดครับที่จะนั่งรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งที่นี่เขาก็มีชาบูไว้บริการนะครับ อ่านี่ก็เป็นจุด ไฮไลท์ของที่นี่นะฮะสามารถนั่งถ่ายรูปได้นะครับ นี่ก็จะเป็น โต๊ะจัดไว้สำหรับ นั่งรับประทานอาหาร สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ไว้ จุดบริการไว้สั่งกาแฟหรือว่าจะเป็นอาหารนะพวกชาบูนะครับหรือว่า อื่นๆนะครับ มีน้ำแข็งมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า ต่างๆไว้จำหน่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับน่าจะแยก
ชายหญิงนะครับ หญิงน่าจะมี สี่ห้องนะครับ ชายสองห้องนะครับ เนาะ นี่ก็จะเป็นอ่าง ล้างหน้าล้างมือนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
ครับก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมา Camping นะครับที่แถวจังหวัดนครปฐมนะครับ ใกล้ๆกับกรุงเทพนะฮะก็ขับรถจากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกับอีกประมาณสี่สิบนาทีนะครับที่นี่ก็นครปฐมนะครับ ชื่อสถานที่ก็จะเป็น Plenty นะครับฟาร์ม Camping นะครับ จะเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ก็เรามาถึงก็ประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะหลังจากนั้นเราก็กางเต็นท์แล้วก็ tarp เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็ว่าที่นี่เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลย ครับก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเต็นท์ของเรานะฮะ อันนี้ก็นะครับเป็น tarp ของเรานะ ซึ่งคืนนี้เราก็จะมานั่งขับกล่อมดนตรีกันตรงนี้นะครับก็บรรยากาศก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ สามารถตกปลาได้นะครับ แต่พอดีผมไม่ใช่สายตกปลานะครับ ก็เลยไม่มีเบ็ดนะครับ ฝั่งตรงข้ามเราโน่นนะครับก็จะเป็นต้นซากุระนะกำลังออกดอกสีชมพูสะพรั่งเลยนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ จริงๆผมมานึกว่าจะไม่มีเพื่อนนะฮะนึกว่าจะมีแค่หลังเดียว แต่จริงๆก็มีท่านอื่นด้วยนะครับ เพราะตอนนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับไปดูรอบๆกัน ที่นี่นะครับก็จะมีจุดบริการนะครับไฟฟ้าให้นะครับนะมีไฟฟ้านะครับแล้วก็
ครับก็ พบกับบรรยากาศ ค่ำคืนนะครับ Camping เย็นๆนะ บรรยากาศดีนะไม่ร้อนมีลมโกรก กับบทเพลง รจนาเอ๋ยนะ ค่ำคืนนี้ก็ ยังอีกยาวไกลนะครับ
แต่ฉันจะมอง
ครับ ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมา ทำกาแฟนะครับ โดยใช้เป็นหม้อ มอคค่าพอตนะครับ ซึ่ง ตัวกาแฟนะครับ เราก็ ใช้เป็น กาแฟ คั่วบดนะครับ ปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะฮะ เราก็จะต้องใส่น้ำนะครับ ลงไปในมอคค่าพอตก่อนนะครับ พอน้ำสำหรับกาแฟหนึ่งแก้วนะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกาแฟนะครับ ดีไม่ได้เตรียมช้อนกาแฟมาเป็นช้อนนี้แล้วกันนะครับ ก็เกลี่ยๆนะครับ หลายคนสงสัยว่าใส่กาแฟเท่าไหร่นะครับ ปกติมันจะมีช้อนนะครับ สำหรับตักนี่แล้วนะครับผมก็จะใส่ ตัวนั้นไปสองช้อนนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีช้อนมานะครับ จะสังเกตที่ หม้อต้มมอคค่าพอตนะครับมันจะมีแบ่งครึ่งนะครับ ผมจะใส่ประมาณเกือบถึงครึ่งนะครับ อืมโอเคชอบเข้มเราก็ใส่เยอะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เป็นแผ่นกรองนะครับ หรือฟิลเตอร์นะครับ ใส่ลงไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ผงกาแฟมันขึ้นมาเป็นถ้วยนะครับ อืม หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาตัวนี้นะครับ ปิดให้แน่นนะครับถนัดมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวเปิดไม่ออก ถนัดมือนะครับ อืม โอเค หลังจากนั้นเราก็ จุดไฟได้เลยนะครับ อืมแล้วก็เอาหม้อมอคค่าพอตเราขึ้นได้เลย สวยแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็ นะฮะครีมากาแฟขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เบาแก๊สแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็จะ ค่อยๆ ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวมันจะฟงใส่เรา
ครับก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับของ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราได้มา Camping นะครับที่ เพลนธีแค้มป์ นะครับ Cafe and Restaurant นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ได้เวลาเช็คเอาท์นะครับเขาให้เช็คเอาท์ประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ สมาชิกท่านอื่นก็เก็บของกลับกันไปเกือบหมดแล้วนะฮะก็เหลืออยู่ แก๊งนี้นะฮะน่าจะอยู่ต่อนะครับ ส่วนผมก็ เก็บขึ้นรถใกล้หมดแล้วนะครับก็เหลืออยู่หนึ่งชุดนะครับ ชุดโต๊ะกับเก้าอี้นี่ครับเดี๋ยวก็ค่อยเก็บนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับหลังจากที่ หลายคนกลับไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยมาเก็บกวาดนะครับเดี๋ยวสักพักก็คงจะ มารดน้ำหญ้านะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะฮะต้นไม้เยอะนะครับมีแม่น้ำนะครับ เหมาะสำหรับตกปลานะครับแต่ผมก็ไม่ได้ตกนะครับ อากาศดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็บรรยากาศดีฮะถ้าใครไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับก็แนะนำที่นี่เลยนะครับ บรรยากาศ สองข้างทางริมคลองลาดโพนครปฐมนะครับ ผู้คนก็จะมาจับจองนะครับหา พื้นที่สำหรับหย่อนเบ็ดนะครับ วันว่างๆ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ บรรดา พ่อค้าแม่ค้านะครับ ไอศครีมลูกชิ้นปลาหมึก ต่างๆนานานะฮะก็จะแวะเวียนกันมานะครับ จำหน่ายให้กับผู้คนที่มาตกปลาบริเวณนี้นะครับ บรรยากาศเหมาะจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็นแม่ค้าไอศครีม ผมก็อุดหนุนไปนะสี่สิบบาท อันนี้ก็น่าจะเป็น เซเว่นย่อยๆเลยนะมีทุกอย่าง ร้านนี้ อืม เต็มสองข้างคลองเลยนะฮะ ความสุขนะครับ ของคนเรา ต่างกันออกไปนะฮะ บางคนก็ชอบตกปลาบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบกิจกรรมอย่างอื่นนะฮะ บางคนก็ชอบนอนอยู่บ้านนะฮะความสุข บรรยากาศดอก ราชพฤกษ์นะครับกำลังเบ่งบานเหลืองสะพรั่งเลยนะครับ นี่ก็เป็น กระชังปลานะครับสงสัยหลุดออกมาจาก กระชังเนี่ยฮะที่กำลังตกๆกันอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารริมบึงนะครับดูหน้าตาน่า อร่อยเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปแวะหาคาเฟ่นั่ง จิบกาแฟกันดีกว่าครับตอนนี้น่าจะ เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วครับ ตรงนี้เป็นดีไซน์นะแพริมน้ำดีไซน์ให้ครึ่งหนึ่งมันจมลงไปในน้ำอีกครึ่งหนึ่งสามารถนั่งทานอาหารได้นะครับตรงนั้น
ครับแล้วก็มาถึงร้าน กาแฟกันแล้วนะฮะ